สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูแกงจืดกันบ้างพอดีได้หน่อไม้มาเป็นหน่อไม้หวานนะครับ หนึ่งหน่อ ตัดออกมาแล้วเท่าที่ใช้ได้ก็จะเหลือแค่นี้นะครับก็ต้มหม้อเล็กๆครับไม่ใหญ่มาก ก็ล้างหั่นทำความสะอาดเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำลวกน้ำก่อนหนึ่งครั้ง วันนี้แกงจืดใส่กระดูกหมูนะครับเป็นกระดูกหมู ที่ซื้อมาตามห้างธรรมดาเนี่ยเราก็หั่นเป็นชิ้นๆไว้นะฮะล้างทำความสะอาดเอาไว้ มาดูสำหรับเครื่องที่จะทำซุปกันนะครับก็จะมีสามเกลอ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับโขลกเตรียมไว้รอเลย เห็ดหอมนะครับ 3-4 หัวแล้วแต่ถนัดนะครับแช่น้ำไว้นี่เป็นเห็ดหอมแห้งใส่ให้มันหอมนะครับ กุ้งแห้งนิดหน่อย แล้วก็อันนี้เกลือครับ อันนี้น้ำปลา เพื่อนๆอาจจะมีน้ำตาลตัดรสนิดนึงก็ได้แต่ คือหน่อไม้มันค่อนข้างสดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีน้ำซุปกระดูกอีกโจ๊กเลยไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเนี่ย แล้ว หน่อไม้ไม่ได้สดมากอะไรอย่างนี้ก็ตัดน้ำตาลนิดนึงให้น้ำซุปมันกลมกล่อมนะครับ อันนี้ผักชี โอเคเดี๋ยวจะมีน้ำมันอีกอย่างหนึ่งตอนที่เราผัดเครื่องนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยดูตอนที่เราทำก็ได้อันดับแรกคือเราจะต้อง ลวกหน่อไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่ ครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะ ลวกหน่อไม้ก่อน คือมันเป็นหน่อไม้หวานสดนะครับฉะนั้นมันจะไม่ขมมากก็ต้มสัก 3-5 นาทีนะครับพอน้ำเดือดนะครับก็ใส่ลงไปต้มสักนิดนึงก่อน ล้างคาวล้างเขาเรียกอะไรนะล้างยางมัน ใช่เปล่า <laughs> คือมันจะทำให้ไงถ้ามันขมเนี่ยมันก็จะขมน้อยลงแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหน่อไม้ลักษณะแบบนี้มันจะไม่ค่อยขมครับยกซื้อมา เขาขายตามริมข้างทางอย่างเงี้ยก็ไปซื้อมาช่วงนี้มันออกเยอะครับ ก็เดี๋ยวรอประมาณ5นาที แล้วก็เดี๋ยวเรามาตั้งหม้อต้มกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาทำก็คืออย่างนี้นะฮะ5นาทีเสร็จปุ๊บเราก็เทน้ำออกแล้วใส่น้ำเย็นนิดนึง เก็บเอาไว้ให้มันสะเด็ด เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็เราไปตุ๋นพวกกระดูกนี้แล้วค่อยมาใส่หน่อไม้อีกทีหนึ่งครับผม โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปตรงขั้นตอนนั้นเลยแล้วกันตรงนี้ก็ต้มประมาณ5นาทีเท่านั้น โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ต้มมาประมาณ 4-5 นาทีนะครับก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ น้ำที่ต้มออกมาก็จะเหลืองๆประมาณนี้นิดนึง เดี๋ยวตรงนี้จะเอาน้ำออกนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งหม้อต้มเลยดีกว่าจะได้เริ่มทานกันแล้ว แป๊บเดียวแต่มันจะเสียเวลาตุ๋นกระดูกนิดนึง ดูหนังได้เรื่องนึงพอดี หลังจากเราต้มหน่อไม้น้ำออกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก ผัดสามเกลอก่อนตรงนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้ น้ำมันเล็กน้อยนะครับเอาลงมาผัดเครื่อง เสร็จแล้วเราก็เอาสามเกลอลงไปผัดเลยครับ อย่าผัดให้ไหม้นะครับ เพราะว่าถ้าผัดแล้วไหม้เนี่ย น้ำซุปเราจะมีกลิ่นไหม้ติดไปเลยครับ ไม่หอม ใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆผัดไปเรื่อยๆครับ หรือเพื่อนๆจะผัดแยกในกระทะก็ได้นะครับ แต่โจ๊กว่า พวกกลิ่นหอมกลิ่นอะไรพวกนี้มันจะได้ติดลงไปในหม้อด้วยทีเดียวเลย นะครับ เริ่มหอมแล้วครับ กระเทียมเริ่มจะเหลืองๆหอมๆแล้วพริกไทยก็เริ่มมาละ เสร็จแล้วเราก็เอากระดูกหมูนะครับ ที่เราล้างหั่นเอาไว้เนี่ย ลงไปผัด กับสามเกลอ ในหม้อเราด้วย นะครับ เราใช้หม้อขนาดประมาณเบอร์น่าจะ20 นิ้ว 20 นิ้วครับ20 นิ้วหรือ20 เซน <laughs> เบอร์20อะครับหม้อเบอร์20ผัดให้มันหอมเลยนะครับ เวลาที่มันโดนความร้อนโดนเครื่องสามเกลออะไรแบบนี้กระดูกมันจะหอมขึ้นมา รอสักครู่นะครับ ไม่ต้องผัดจนสุกมากนะครับ ให้มันให้ข้างนอกอะมันรู้สึกว่ามันมีสีของความสุก ที่สำคัญคืออย่าให้ไหม้ครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราพลาดเร่งไฟแรงไปเนี่ย พวกสามเกลอกระเทียมพริกไทยอย่างเงี้ยมันไหม้ขึ้นมาพอไหม้ปุ๊บน้ำซุปเราก็กลิ่นไม่หอมนะครับมันมีกลิ่นไหม้ติดแล้วสีก็จะไม่สวยด้วย นี่นะครับ พอกระดูกเริ่มจะสุกบ้างแล้วก็เราจะใส่น้ำซุปแล้วครับ นั่นก็คือน้ำเปล่า อันนี้ต้องใส่ประมาณ1ขวดพอดีนะครับโดยประมาณนะครับ นี่ครับ 1.5 ลิตร เพราะว่าเราทำหม้อน้อยๆใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆทำหม้อใหญ่กว่านี้ส่วนผสมเยอะกว่านี้ก็ต้องใส่ปริมาณที่มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะเล่นไฟแรงนิดนึง ให้มันเดือดในครั้งแรกก่อนพอมันเดือดในครั้งแรกประมาณ 2-3 นาทีเนี่ย เราค่อยใส่พวกเห็ดหอมกุ้งหน่อไม้แล้วก็ ลดไฟบางๆไฟอ่อนๆเลยนะครับเพื่อจะตุ๋นอีกทีหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวรอมันเดือดสักครู่หนึ่ง นี่นะครับเพื่อนๆพอมันเดือดนะครับก็มันจะมีฟองพวกนี้ใช่ไหมครับ เราก็ฟองนิดนึง มันเป็นฟองพวก คราบไขมันของหมูนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ หน่อไม้ครับที่เราต้มเอาไว้รอบแรกนะครับ นี่นะครับ ตามด้วยเห็ดหอมนะครับ แล้วก็ กุ้งครับ นะฮะ คือถ้ามันมีฟองเราช้อนออกนิดนึงก็ได้นะครับน้ำซุปเราจะได้ใส ทยอยทยอยช้อนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่า เราปรับเป็นไฟอ่อนแล้วเนี่ย คราวนี้มันก็จะไม่มีไอ้เจ้าฟองพวกนี้ขึ้นมาเยอะละ พอใส่ไปแล้วนะครับเราก็ดูมวลน้ำมันนะเขาเรียกว่าอะไรนะพายของน้ำมันพายมันพอมันเริ่มเดือดปุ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 ดขึ้นมาเนี่ย เราก็จะใส่เกลือป่นนะครับที่เตรียมเอาไว้ อันนี้คือเพิ่มรสเค็ม เดี๋ยวเราจะมีน้ำปลา อีกนิดนึงแต่น้ำปลาโจ๊กจะไว้ใส่ สุดท้ายก่อนเราจะตักลงเนี่ยลองชิมดูแล้วก็ใส่น้ำปลาเพิ่มเค็มแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมอีกนิดนึงเท่านั้นครับ โอเคตรงนี้คงต้องใช้เวลาแล้วครับ คืออย่างโจ๊กเนี่ย ก็อาจจะประมาณสัก45นาทีถึง1ชั่วโมงแล้วแต่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบว่ารีบกินนะ30นาทีแต่กระดูกมันก็จะไม่ค่อยเปื่อยนิดนึง เดี๋ยวมันต้องตุ๋นไฟอ่อนๆอย่างเงี้ยครับจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจที่กระดูกมันเปื่อยแล้ว เพราะแต่ละคนนะชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบแบบว่า เอาช้อนจิ้มหลุดเลยบางคนก็ขอแทะนิดนึงอะไรอย่างนี้ แคะแทะแทะนั่นแหละ <laughs> เคยไปเจอเพื่อนเขาพูดว่าอะไรนะแห่นแง่น มันคล้ายๆกันครับมันก็คือแทะนั่นแหละ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเรารอนะครับเรามาเจอกันที่มันตอนที่มันเปื่อยได้พอดีแล้วละกัน ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเหลือปรุงน้ำปลาแล้วก็ใส่หอมผักชีโรยหน้าจบ แค่นี้เองครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้โจ๊กตุ๋นมาประมาณ1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ช้อนฟองออกไปบ้างแล้วเรื่อยๆเนี่ยฮะ มันจะทำให้น้ำซุปเราขุ่นถ้าเราไม่ค่อยช้อนออกไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะมาเกาะเป็นก้อนแบบนี้ครับทำให้เราตักได้ง่าย ถ้าเราไม่ได้ช้อนเรื่อยๆนะครับ โอเคเป็นไงครับเราจะได้ น้ำต้มกระดูกน้ำซุป แกงจืดของเราที่เป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยนี่นะครับ โอเค เสร็จแล้วโจ๊กจะ ปรุงรสน้ำปลาอีกนิดหน่อย เพื่อให้เพิ่มกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ให้มันรสเค็มนัวๆมาเพราะว่าตอนแรกเราใช้เกลืออย่างเดียวนะครับรสเค็มมันจะเป็นแบบ เค็มๆตื้อๆครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยเท่านี้เองแล้วก็เดี๋ยวตอนตักเราจะโรยผักชีนิดนึงเพื่อความหอมนะครับ เดี๋ยวโจ๊กตักใส่ถ้วยให้ดูแล้วกันวันนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เป็นไงครับผมเสร็จแล้วเรียบร้อย แกงจืดหน่อไม้ใส่กระดูกมีเห็ดหอมนิดๆใส่กุ้งแห้งด้วยเพื่อความหอมนะครับเดี๋ยวลองชิมรสชาติกันดีกว่า หิววันนี้รู้สึกหิวเลย ยังไม่ได้กินข้าวเลย น้ำซุปร้อนๆหอมๆโอเควันนี้คงเท่านี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงโจ๊กเขียนส่วนผสมต่างๆให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็ลอง เอาไปหัดทำดูหลักๆเลยคือตอนผัดสามเกลออย่าให้ไหม้แล้วก็ตอนที่ตุ๋นเนี่ยอย่าใช้ไฟแรงไม่งั้นน้ำมันจะขุ่นนะครับเราจะได้น้ำซุปใสๆแบบนี้เลยครับเห็นไหมฮะ หอมๆเลย กระดูกก็เปื่อยพอดี วันนี้ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามชม การทำอาหารง่ายๆของโจ๊กนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ